สวัสดีครับ เรียนอาจารย์กนกศักดิ์ธานี อาจารย์ผู้สอนวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ผมนาย Nutthaphon Kesinsa รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองเก้าสองสามศูนย์สองศูนย์หนึ่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าจดจำ ประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าจดจำคือ ประสบการณ์ที่ข้าพเจ้า ประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าจดจำวันนี้ข้าพเจ้าจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพในวัยเรียนมหาลัยของข้าพเจ้า ในวัย สิบแปด ปีของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็เข้าสู่ช่วงวัยเรียนระดับอุดมศึกษาหรือมหาลัย ในตอนนั้นข้าพเจ้าเลือกเรียนในสาขาที่วิชาที่ข้าพเจ้าคิดว่าเหมาะกับข้าพเจ้าในตอนนั้น ข้าพเจ้าเข้ามาเรียนโดยไม่มีเพื่อนหรือคนรู้จักเลย ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นกังวลเป็นอย่างมากกับช่วงชีวิตวัยมหาลัย แต่ในวันปฐมนิเทศ ช่วงบ่ายของมหาลัยข้าพเจ้าได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนในสาขา เธอเป็นคนต่างจังหวัด ในช่วงแรกเราพูดคุยกันในเรื่องทั่วไป อย่างการถามชื่อ ภูมิลำเนา ทำให้ข้าทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าการเรียนในมหาลัยจะไม่น่ากลัวอีกต่อไป จนถึงวันปฐมนิเทศในสาขาอีกครั้ง ข้าพเจ้าได้รู้จักกับเพื่อนต่างจังหวัดอีกหนึ่งคน และเพื่อนในจังหวัดเดียวกันอีกสองคน หลังจากนั้นครับ พวกเราก็กลายเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน พวกเรา พวกเขามีความหมายต่อข้าพเจ้าเป็นอย่างมาก เพราะในการเรียนพวกเขาช่วยเหลือแบ่งปันและให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องส่วนตัว หรือเรื่องในวัยเรียนมหาลัย ที่ข้าพเจ้าไม่รู้ ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจและขอบคุณพวกเขาเป็นอย่างมาก ที่ช่วยให้ข้าพเจ้าไม่รู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยว บางสิ่งบางอย่างที่เรากลัวอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องทำในสิ่งที่เป็นอยู่ให้ดี ข้าพเจ้าได้เรียนรู้การเข้าสังคมจากพวกเขา เรียนรู้ที่จะรับข้อดีและข้อเสียต่างๆของกันและกัน และในอีกสี่ปีในมหาลัย ข้าพเจ้าเชื่อว่ามิตรภาพที่เกิดขึ้นกับพวกเขากับพวกเราจะเต็มไปด้วยการให้ความรู้สึกดีๆต่อกัน การให้อภัยกับความผิดพลาดของกันและกัน และทำให้พวกเราพร้อมที่จะเติบโตผ่านเรื่องราวต่างๆไปพร้อมกัน และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าจะจดจำไว้ว่าได้มีมิตรภาพที่ดีเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ขอบคุณครับ